สวัสดีครับอยู่กันที่ร้านข้ามขอบอุปกรณ์ตกปลานะครับวันนี้เรานำเสนอรอกอะไรคุณไม้
Daiwa Revros EX LT ครับ
Daiwa Revros EX LT นะครับเป็น Revros รุ่นใหม่ล่าสุดว่าไปก็คือเป็นปี
ใช่แล้วครับ
2020ปีล่าสุดเลยปีนี้เลย
ครับ ปี 2020 อ่ะ
2020
2020
2020 นะเป็นรอกอะไรแทน Revros ตัวเก่าที่เป็นสีดำทองใช่ไหม
ไม่ได้แทนครับ คือนี่เป็นตัวอัปเกรดหน่อยครับ
อ๋อเป็นตัวอัปเกรดขึ้นมา
ตอนนี้คือจะมีเป็นคางเกลียวครับ
แขนเกลียวนะ
ลูกปืนจะเพิ่มมาอีก2ตัว
ลูกปืนเพิ่มขึ้นมาอีก 2ตัว
แล้วก็ตอนนี้จะเบากว่าเยอะครับ
ครับตัวนี้เบาโอ้ใช่เบา น็อบจับตัวนี้เป็นยางนะฮะ
ตรงนอก
นะอะไรใส่เสื้อโอคุมารีวิว รอก Daiwa ไหม ผิดละ
ได้พอดีได้ว่ายังไม่ได้แจกเสือให้ผม
อ๋อ Daiwa ไม่ยอมแจกเสื้อเนาะลาพาร่าก็มาละโอคุมามาละ ไม่ได้ว่านะ <laughs>
<laughs>
ใส่เสื้อโอคุมาหมวกลาพาร่า รองเท้าชิมาโน่ ขาดแต่ Daiwa เนาะ ขอสักตัวสิ <laughs> อ่ะรอก Daiwa Revros
เบอร์อะไรครับ
EXLT นะฮะดูแล้วสวยงามดู spool
ดาม ข้างในเป็นพิเศษ
นี่เขาปรับทรงใหม่โฉมใหม่เลยนะ
มันเป็น Spool LT ครับ
ไอตัวนี้กันสายที่เข้ามาติดพันด้านในด้วยนะที่
ครับ
ไม้ลองหมุนลงมา
สปูมันไม่ห่างเลยครับ
ใช่ spool เขาจะไม่ห่างเลยนะครับดูนะฮะ หยุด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 นี่ครับดูปลายนิ้วนะครับ spool จะไม่ค่อยห่างจากตัวแกนด้านในนะ
ครับ
แกนด้านใน Revros นี่ balance ดีมากบอกเลย
ตัวนี้สวยครับเบาเบาครับลื่นแน่น
เบาด้วย เบาลื่นเป็นแขนเกลียวนะ
แน่นเนียนครับ ใช่แล้วครับ
สลับซ้ายขวาได้
ได้ครับ
ตัวนี้มีสวิตช์ one way ด้วย
มีครับมีครับ
มีสวิตช์ตัวนี้รุ่นนี้มีสวิตช์นะครับน้ำหนักเป็นไง
2 ขีดครับ
2 คืบ
2 ขีด2 ขีด
อ๋อ 2 ขีดน้ำหนัก2 ขีดนะฮะมาดูสเปคตัว Revros EX LT เบอร์ 2000 XH นะ รอบอยู่ที่ 6.2 น้ำหนักอยู่ที่200 กรัมนะ ดูครับน้ำหนัก200 กรัมเดี๋ยวเราไปดูที่คุณไม้แกะ สักครู่นะเราดูตัวนี้ก่อนครับน้ำหนักอยู่ที่200 กรัม รับแรงเบรกและแรงเบรก เบอร์ 2000 น่ะ
ครับ5 กิโล
ได้5 กิโลแม่ไม้ไม่ได้ดูนี่ก็รู้เลยนะเนี่ย หมุนเก็บสายหนึ่งรอบได้กี่เซนห้ามดู
72
81 เซนนะไม้
ปีหน่อย
รอบ 6.2 เก็บได้81
มันเริ่มออกแล้ว
เซนลูกปืนเท่าไหร่
6
ลูกปืน 6 ถูกต้อง
จะเป็น 5 บวก 1เนาะ
เป็น5 บวก 1นะครับ
ครับ
ในการใส่สายก็ดูตามนี้ครับดูไม่ทันให้หยุดหน้าจอไว้นะครับ นี่นะ เขาแนะนำอ่ะเบอร์ 2000 ถ้าใส่ PE 0.6 นะ PE 0.6 นะ ใส่ได้ 200 เมตร แต่ก็ต้องดูหน้าตัดอีกทีนะครับว่าหน้าตัดสาย
สาย
ใหญ่
ญี่ปุ่นของได้ครับ
สายญี่ปุ่น ต้องเอาจริงๆ
อ่า
เอาสาย Daiwa ถัก 4 ใส่นะ ถัก 4 ถัก
แท็กซี่น่าจะไม่เป็นไรแท็กเบสน่าจะได้อยู่
8 ได้ ถัก 8 น่าจะได้นะ
ครับ
อ่ะ มาดูตัวเรือนครับ อ่ะ ขอดูตรง spool ก่อนครับ อันนี้ผ้าเบรกนะครับ grip lock ผ้าเบรก ดูเป็น spool Light Tough Light อะไรนะเขาเรียกว่าอะไร
Light Tough
Light Tough
เป็น LT ครับ
LT เบามากเลยอะ
เบาเบา
spool อย่างเบาอะนี่ครับ ภายใน spool ตัวเกิดให้คลิกเสียงขึ้นมา อยู่ตรงนี้นะ
ครับ
ตรงนี้นะครับ มาดีดกับเหล็กลวดตรงนี้ นี่ ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับดีครับ
อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้นี้
ดีครับสปูเท่านี้ครับอยู่ข้างในสปูเนี่ย
ไอ อยู่ในข้างใน spool
ตัว
นี่ตัวนี้ตัวล็อกสาย
แคบสาย
ตัวล็อกสาย แต่ตัวนี้ตัวทำให้เกิดเสียงนะ บางคนเข้าไปแต่งคุณไหม
ได้
ผมเห็นหลายคนนะ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปแต่งนอกจากใช้แล้วรู้สึกว่าเสียงมันไม่ดังจริง
ครับ
ค่อยถอดออกมานะครับ แหวนที่เป็นลักษณะเกือกม้านี่นะครับ นี่นะครับ ค่อยถอดออกมาแต่งลิ้นนะครับ ถามว่าแต่งไงอย่าถามผม ผมไม่ทราบนะ คือใช้ของจากบริษัทมาไม่ค่อยมีปัญหาเลยนะครับ ตัว Revros EX นี่นะ Revros EX ครับ ลูกปืน 6 ตลับนะ เบอร์ 2000 นี่ ผมว่าเมื่อกี้ลองจับลื่นมือมาก
เลื่อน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 เนียนครับ
นะ ลื่นเนียน ลองใส่สิ เมื่อกี้ไม้บอกว่าเสียงเบรกมันออกมาจากตรงไหนนะ
นี่นี่นี่
ตัวนี้มันกระทบกับแก
ครับครับสปูครับ
นด้านใน spool ข้างในนะฮะ นะ ใส่ไป หมุนลื่นเนียนมือ ไม่มีความรู้สึกว่าเฟืองขึ้นมือนะ
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีนะ
เนียนนะครับ
บางตัวถ้าสมมุติว่าเราหมุนไปแล้วรู้สึกขึ้นมือนะ ลองหมุนไปบ่อย
ก็เฟืองมันไม่ละเอียดหรือว่าจาระบียังไม่ลงครับ
ๆ จาระบีมันยังไม่ลงตัวและจาระบีมันยังไม่เข้าที่นะ
ใช่
ลองใช้ไปสักพักครับ แล้วก็มันก็จะลื่นขึ้นมานะ ต่อมาเป็นเบอร์
2,500ครับ
2,500 2,500 มาดูสเปคครับ รอบ 6.2 เหมือนกัน XH นะครับ น้ำหนักเพิ่มขึ้นมา 220 กรัม เบอร์ 2,000 เมื่อกี้ 200 กรัมนะครับ เบอร์ 2,500 เบรกมาแล้ว 10 กิโล
ใช่เลย
นะครับ เบรกขึ้นมาเท่าตัวเลยนะ จากเบอร์ 2,000 นะ
ครับ
เบอร์ 2,000 มัน 5 กิโลนะ เบอร์ 2,500 มา 10 กิโลครับ หมุนเก็บสาย 1 รอบนะ 87 เซน ลูกปืน 6 ตลับเท่ากันนะครับ การจุสายตัวนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 0.8 นะ ก็จะใส่สายได้เยอะขึ้นนะ spool ก็ต่างกัน body ต่างกันไหมไม้
น่าจะต่างกันกับ
ต่างกัน
เขียนนี้ไม่ค่อย
นี่ก็จะต่างกันนะ Revros EX เอาละ ของใหม่ของใหม่ อันนี้เราจะลอง เปิดซิง ดูสิ ใหญ่ขึ้นมา
บอดี้ย้ายขึ้นครับ
body ใหญ่ขึ้นมานะ ด้านนี้เบอร์ 2000 นะ มือผมนี่นะครับ นิ้วโป้งนะ มือคุณไม้ก็จะเป็นเบอร์ 2500 body ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะ
ครับ
ไม่ได้ต่างกันขึ้นมามากนะ เบอร์ 2000 เบรก 10 กิโลละ ตัวนี้เบรก 5 กิโล
ใช่เลย
อันนี้เบรก 10 กิโล
ยังลื่นครับ
ลื่นมาก
ลื่น
นิ่งมากลองหมุนใหม่ดิ
นิ่งนิ่งนะครับ นิ่งนิ่งนิ่งครับ
นิ่งนิ่ง มือไม้สั่นเขาขาดของครับ
ใช่แล้ว
<laughs> มาเบอร์ 2500 ผ่านไป
ขาดคาเฟอีนนะไม่ใช่ลาวนะ
อ๋อ ขาดคาเฟอีน ต่อไปเบอร์อะไร
เดี๋ยวเราดูเบอร์สี่
3,000 ไม่มีนะ
ไม่ได้ของเราดูเบอร์
3,000 ไม่มี
4000ก่อนเดี๋ยวนี้เดี๋ยว
ต่อมาเป็นเบอร์ 4,000
นี้ดูทีหลัง
อ๋อ ตัวนี้มันเพิ่มขึ้นมาคือ DH DH มันต่างคือ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวรันดูทีหลัง
เดี๋ยวค่อยดูทีหลัง
ครับดูแล้วก็
อะไรคือ DH นะ
เรา เราดูทำ
อะไรคือ DH เดี๋ยวคอยดู
เราดูตัวธรรมดาก่อน
หลังสุด มาดูตัวธรรมดาเบอร์ 4,000 เอ้า อันนี้ 2,500 มี S ตามท้ายด้วย
อ่า ไปดูแล้ว
ดูความแตกต่าง ความแตกต่าง นี่นะครับ ด้านบนคือปกติทั่วไปเลย 2,500 XH ด้านล่างก็เป็น 2,500 SXH ตามมาด้วย DH อะไรบะล้ำบะเหลือไม้บอก บะล้ำบะเหลือคืออะไรเยอะแยะมากมาย
ผมก็รู้แล้ว อ้าวก็หาภาษาอังกฤษไปก่อนไหมตัว S คือ shallow spool
อ๋อ เป็น spool ตื้น
DH คือ double handle
double handle
แขนคู่ครับ
แขนคู่
อ่า
เสร็จโจร
<laughs>
<laughs> มาไม่เยอะด้วยบอกไว้เลย
ผมได้
นี่ผมได้มาแค่2กล่องนี่เองนะ
มันได้ของมานิดเดียวเพราะว่ามันเข้ามาเมืองไทยไม่เยอะมากครับเราเนี่ย
ได้ของมานิดเดียวนะ เบอร์ 2,500 เหมาะสำหรับไปตีหมึกเลยเนี่ย
ใช่เลยครับ
แขนคู่
ตีเมื่อตีผมได้
ต่อมาคือเบอร์ 4,000
ครับ
ใช่ไหมถูกไหม
อืมใช่เลยครับ
เบอร์ 4,000 มาดูนี่ครับ
เบาอยู่นะ เบาอยู่นะ
โอ้เบา
เบาเบาเบา
เบามาก เบากว่าตัว Revros ตัวสีแดงนั่นเหมือนกันนะ
เบากว่าเยอะ
Revros สีแดงนั่นมาประมาณ 280-290 กรัมอ่ะ
มันนั่นนะครับ
นะ LT เบอร์ 4,000 CXH นะครับ รอบอยู่ที่ 6.2 น้ำหนักอยู่ที่ 260 กรัม โอ้โห เบรกเบอร์ 4,000 ตัวนี้มาถึง 12 กิโลนะฮะ
12โล
12 กิโลหมุนเก็บสาย 1 รอบเกือบเมตรนึงอ่ะ
ใช่แล้วมัน
หมุน 1 รอบเนี่ยเมตรนึง
ลบสปูมันสูงขึ้นอ่ะ
บอกง่ายๆคือ 99 เซนก็อีกเซนเดียวก็คือ 1 เมตรนะ
ใช่แล้ว
ลูกปืน 6 ตลับ จุสายไม่ต้องพูดถึงเลยตามนี้ครับ เขาบอกว่า 1.5 เนี่ย PE 1.5 เก็บได้ 200 เมตร ต้องดูหน้าตัดนะ หน้าตัด 0.18 ถ้าเป็นสายญี่ปุ่นแท้บอกเลยว่าจุสายได้เยอะมาก ตัวนี้ก็เป็น PE 1.2 หน้าตัดแค่นี้นะ 0.16 ใส่ได้ถึง 310 เมตร ถ้าเป็น PE 2 หน้าตัด 0.20 ใส่ได้ถึง 170 เมตร นี่คือ Revros EX LT เบอร์ 4000 นะครับ รอบ 6.2 นะครับ ทะเลได้
ก็ได้ครับ
ทะเลได้ แต่บางคนก็ชอบใหญ่ๆไง
ใส่
เบอร์ 4000 ต้องใหญ่ๆ แต่ขนาดนี้ผมถือว่ากระทัดรัดเลย
อันนี้ผมว่าตัวสีน่าจะพูดถึงว่าน่าจะเป็น body เท่ากับเบอร์ 3000 ครับ
ใช่ body ในเท่า 3,000 แต่ตอนเนี้ย
แต่ spool เยอะ
3,000 โอ้ spool ลึกอยู่
ใช่แล้ว knob ก็จะเป็น
ตัวนี้ spool ลึกสาวกได้ว่าเล่นตัวนี้
knob
บางคนเขาเอา
ใช่
3,000 ไป cast อินซีแต่อันนี้ 4,000 เอาไป cast ได้
ได้อยู่ครับ
body กระทัดรัดนะ
ใช่แล้วไม่ใหญ่ครับ
นี่ครับ
ไม่ใหญ่ครับไม่ใหญ่ครับ
เบอร์ 4,000
ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนิดๆ
เบอร์ 1,000 2,000
2,000 สิ
2,000
5,000 4,000
2,500 4,000 นะ 4,000 เบรกนี่ 12 กิโล
ครับ ไปจะหนักอยู่ครับ
ท็อปสุดเลย มาดูตัวท็อปเดือ ราคาท้ายคลิปนะ บางคนก็อยากรู้แล้วว่าราคาเท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่ แต่ตัวนี้บอกเลย แขน Daiwa แท้นะ แท้ แขน Daiwa แท้แท้นะครับ อ่ะ มาดูตัว Revros EX LT 25 S XH DH DH ก็คือ Double Handle นะ นี่ครับแขนคู่ทรงนี้เลย
ฮะอันนี้ยาวสุด อันนี้ใส่กัน 10 ฟุตครับ
ทรงนี้ ทรงนี้
ใช่สองท่อนมันก็จะ150 เซนครับ
สวยมาก ซื้อไปนี่เปลี่ยนเฉพาะ knob นี่ก็พอละ
ครับก็มัน3 เมตรครับ
knob จับนะ
ฮะ
ซื้อไปเปลี่ยน knob จับพอแขนสวยครับรูปทรงสวยงามเลย
คิดว่าเดี๋ยว อยากลองดูครับเลือกคันหนึ่ง
ตัวนี้นะครับ
<laughs> ไม่แน่ใจผมกลัวมันจะใส่ไม่ได้ครับ
2,500 spool ตื้น ดูครับ ดู spool
โอ้ไม่ได้ครับยาวไปเยอะ
ลื่นมากเลยเอามือสะกิดนิดเดียวนี่ปลิวแล้วฮะ
ต้องมันผมว่ามัน190เกือบ 2 เมตรเนี่ย
2,500 spool ตื้นครับ
เกือบ 2 เมตรครับ
ดูครับ เปรียบเทียบกับเบอร์ 2,500 อันนี้เบอร์ 2,000 อันนี้เบอร์
ใช่นี่เขาทำออกมาใส่คัน10 ฟุต ครับยาวสุดครับยาวกว่าหายากครับ
2,500 นะครับ ลองเทียบดูครับ
<laughs> นอกจากเป็นกระบอกแข็ง
ตัวนี้จะมีความลึกกว่านะครับเบอร์
แต่นะ
2,500 ธรรมดานะครับ
ยางคงยังไม่มีครับล็อตเก่าหมดแล้ว
กับเบอร์ 2,500 แขนคู่ ต้องบอกว่า 2,500 แขนคู่ดีกว่า
อันนั้นมันใส่ได้ถึง7 ฟุตทอนเดียว
ของเข้ามาน้อยนะ ต้องบอกไว้ก่อนนะ
<laughs> สามารถเลื่อนได้ครับ
2,500
<laughs> ครับ
ธรรมดา 2,500 spool ตื้น แขนคู่นะครับ เป็นไง ด้านใน อ๋อ ตัวนี้ 2,500 นี่ เบรก 5 กิโล
ใช่มันเป็นตัว UL ครับ
มันเป็นตัวอะไรนะ
มันเป็นตัวสปูตื้นครับ
เป็นตัว spool ตื้น
เขา save สาย save เฟืองครับ
ขอวางนี้ก่อน อ่ะ เทียบกันระหว่าง 2,500 ธรรมดานะครับ กับ 2,500 spool ตื้น แขนคู่นะครับ ถ้าเป็นรุ่นธรรมดาไม่ใช่แขนคู่ แรงเบรกอยู่ที่ 10 กิโล แต่ถ้าเป็นรุ่น แขนคู่ต้องบอกว่า twin นะ แขนคู่และเป็น spool ตื้นตัวนี้จะอยู่แรงเบรกอยู่ที่ 5 กิโล ส่วนมากเห็นเขาไปเล่นนี่
ใช่ครับ โยมุกทีตียบอมครับ
โยหมึก ตีเหยื่อปลอมนะครับที่แบบ ตีไปปุ๊บจับเร็วๆมันจะเข้ามือปุ๊บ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 อย่างนี้เลยนะคุณไม้นะ
ครับ
2,500
อันนี้เหมือนอะไรดี
สวย
สวยครับสวยครับ
มีเฉพาะแขนขายไหมครับ ต้องมีลูกค้าถามแน่นอน
ไม่มีครับต้อง มันต้องเป็นแขนแดงนะครับผมแต่ของยังไม่มีครับ
จะเป็นเกลียวใช่ไหมตัวนี้แขนเกลียวนะ
ใช่แขนเกลียวครับ
แขนเกลียวนะฮะเบรกฟังเสียงเบรกหน่อย เอาไปอยู่ใกล้ๆไมค์ นุ่มๆนะ
ใช่แล้วครับ
นุ่มๆพอดีหน่อยไม่ดังแกร่ง
ไม่ใช่ครับ
อย่างนี้ไม่เอานะ
ไม่มีครับ
โอ้ เงียบมากเลยอะ
เงียบเงียบครับรุ่นนี้ดีครับ
เนียนเนียนบอกว่าดี
เนียนดีครับ
เนียน เนียนมาก อ่ะมาถึงเรื่องราคาเบอร์ 2,000
เบอร์ 2000เบอร์ 2000อยู่ที่2,090 บาทครับ
เบอร์ 2,000 อยู่ที่ 2,090 บาท เบอร์ 2,500
อยู่ที่2,090 บาทครับ
2,090 บาทเท่ากัน
ครับ
สองตัวนี้ราคาเท่ากัน
ใช่แล้วครับ
2,090 บาท ขึ้นมาเป็นเบอร์ 4,000
4,000อยู่2,290
2,290 บาท
ครับ
เอาขึ้นมาอีก 200 บาท
ใช่แล้ว
อ่ะแต่ถ้าเป็นตัวนี้ผมว่าแพงสุด
แคนคู่อยู่2,390
2,000 2,390 เท่าเบอร์
ครับ
4,000 เหรอ
แพงกว่า100ครับ
4,000 เท่าไหร่นะ
2,290
2,290อันนี้เท่าไหร่ 2,390 บาท
ครับ 1,390 ครับ
นะ ก็สนใจก็ลองสอบถามกันเข้ามาได้นะ ที่ร้านข้ามขอบอุปกรณ์ตกปลานะครับ ราคาเดี๋ยวเราจะแจ้งไว้ ล่างคลิปนี้นะ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะ จะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ เอาละไปกันก่อนครับ ขอบคุณครับที่รับชมแล้วก็ติดตามครับ อยู่กับผม Danny Tyewang พากินพาเที่ยวครับ